โอเคเจอกับผมนะครับกับ Dying Light นะฮะ Dying Light สอง Stay Human นะฮะ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ตั้งหน้าตั้งตารอเล่นนะครับเพราะว่าเล่นภาคแรกไปแล้วยังอารมณ์ค้างอยู่นะฮะ เหยี่ยมาแล้ว โอ้มีดนตรีแรปเลยนะครับโอ้เย่ โอ้วิ่งหนีนะครับ ซอมบี้ไล่ตามแดกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้แม่งเปิด cutscene มาก็ระทึกแล้วดูดิ โอ้โห หันหลังไปนี่คือซอมบี้ทั้งนั้นอาจจะมีกระตุกบ้างเพราะเครื่องผมไม่แรงนะฮะ อาร์ ที เอ็กซ์ หกศูนย์หกศูนย์ แค่นั้นเอง โอ้โดดอย่างเท่เออมาละโดดนะครับอันนี้ปรับแบบ Full เอช ดี นะฮะ โอ้โหแม่งอย่างเทพอะจอสวยมาก ตายละเรา อือเฮ้ยภาพสวยว่ะ ภาคนี้สุดยอดเลย
Woo-hoo! <laughs> You still got it.
โอ้ดีมากเลย
You know, this game used to be more fun.
สนุกมากเลยเนี่ย
And you used to be younger.
อ้าว
And dumber.
What matters is you're still just as fast.
ยังไงก็แล้วแต่นะก็ยังวิ่งเร็วเหมือนเดิมนะ
Because a slow pilgrim is a dead pilgrim.
Yeah, a dead pilgrim.
อืมรู้แล้วรู้นะ รู้นะ
Yeah, I know, I know.
รู้นะ
Get up here. I want to show you something.
ขึ้นมาเลยจะมีอะไรให้ดู แหม ก็นึกว่าเครียดนะครับที่ไหนได้แม่งเป็นเกมเกมมาเล่นเหรอเนี่ย โอเคนะครับ เมาส์ไวไปหรือเปล่าเนี่ยก็โอเคเนาะ ผมขอปรับเมาส์นิดนึงนะครับขออนุญาต เมาส์ sensitivity สักสิบเนาะ เออเงี้ยแหละให้มันแบบ จะได้ไม่เร็วไป เอาทางนู้นนะครับเฮ้ยภาพสวยว่ะ ภาพโคตรสวยอ่ะเย็ดเข้ แหม่ Core ไอ เจ็ด นะครับ สามแปดเจ็ดศูนย์ กับ อาร์ ที เอ็กซ์ ก็เล่นได้เหมือนเดิมไป กดกดขึ้นเออ เอาจริงๆเกม Dying Light เนี่ยผมว่ามันเหมาะกับการจะเล่นบน พี ซี นะครับถ้าเล่นใช้จอยเนี่ยจะไม่ค่อยสนุกเพราะว่ามันเป็นแนว third person เนาะเอ้ยพูดผิดแนว first person
Shit, man.
first person เนี่ยยังไงยังไงก็ต้องใช้ พี ซี นะครับถ้าถามผมนะ มีจอยเหมือนกันแต่จะไม่เอามาเล่นเกมนี้ เอื้อ
Thanks.
ขอบคุณมากโห สวัสดี
It's good to see you, Spike. I mean, how long has it been?
ยินดีที่ได้เจอกันนะสไปค์นานแล้วนี่
Far too long,
โอ้นาน มากแล้ว
but don't get all mushy on me now. Come, I want to show you something.
มาสิมีอะไร ให้ดู อืม
Where are we going?
จะไปไหน ล่ะ
You'll see.
เดี๋ยวก็เห็น
It's incredible.
มันน่าเชื่อถือมากเอ้ยมันน่าเชื่อมันน่าทึ่ง
What's incredible?
มาก
Most pilgrims don't last two, three years on the road. You've been kicking around for what,
โห นายรอดชีวิตมาตั้งสี่ปีเลยเหรอ
four years now? And you're still alive.
คนทั่วไปรอดไม่ถึงสี่ปีนะอ่ามา ชมว่าเราเก่งว่างั้น
So are you.
I know, but I'm fucking awesome.
อืมไม่หรอกแต่ฉันเก่งกว่า
<laughs> Yeah.
โอเคโอ เคนายพูดถูกไงขิงกันไป
Yeah, right, right.
Seriously,
ขิงกันมานะครับ
I wish I had as much energy as you.
อืมฉันเก่งกว่านายนะเอา จริงๆได้
Got a new lead on Jane?
เบาะแส กับเจนั่งไหม
Nah, trail went cold after New Paris.
ได้ข่าวว่าเขาไป ที่ปารีสใหม่
Which route you take? Through Baines or Gary?
Eh, Baines. What a shithole. Some five rickety huts left and a ramshackle fence.
เวนเหรอ ไอเวนนั่นน่ะนะ อย่าไปพูดถึงมันเลย เอาไปสิรอตามต่อเนี่ย
<clears throat> Look at that. A beehive full of honey.
มองนั่นสิ
Can't let an opportunity like this go to waste.
น้ำผึ้งน่ะ ต้องไปเอาน้ำผึ้งมา กิน
Uh, no way.
ไม่นะโดนต่อยแน่นอน
Ooh, look around. If we're lucky, there's chamomile growing here too.
ดูสิ ถ้าเราโชคดีเนี่ยเราจะได้อาหารกลับไป ให้ทำอะไรอ่ะ Collect Honey โอ้โห อ๋อ ต้องใช้ Survival Sense แล้วไงต่อ Search อ้าว แล้วไงต่อวะ อ๋อ ไม่โดนต่อย ไม่โดนต่อยได้ไงวะ แม่ง เป็นหมีหรือเปล่าเนี่ย Dying Light นี่ไม่ใช่ซอมบี้แล้วครับ ครึ่งคนครึ่งหมีหรือเปล่าวะ
If you're testing my patience, friend, you're doing really well.
โอเค สุดยอด ทางไหนต่อ ต้องไปเอาคาโมไมล์ คาโมไมล์นี่คือดอกนะครับ โอเค เก็บ
Yeah, this'll do.
ไอ้ยะ นี่ เก็บ โอเค กลับไปหาสไปซ์
You remember that old herbalist we helped escort to her village?
Oh, yeah, the one that had that saying, uh,
โห มี การตั้งการ์ดได้ด้วย
remember, chamomile and honey are gifts that keep giving.
ยังจำได้ไหมดอกคาโม ไมล์และน้ำผึ้งที่เราเก็บไปเป็นของขวัญน่ะ
Combine them and lucky you, you just might go on living.
ผสมมัน แล้วเนี่ย นายจะได้อาหารที่ทำให้นายมีชีวิตรอด อ๋อ เอาอาหาร เอ้ย เอาน้ำผึ้งกับดอกมาผสมกัน ผมชอบเกมนี้นะ คือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มีระบบ craft ของเนี่ยเข้าถึงง่ายที่สุดนะครับ เห็นไหม จะมี blueprint ใช่ไหม คือเป็นเกมที่การ craft ของเนี่ยไม่ได้ซับซ้อน ผมชอบมาก อ่า มาตรงนี้ Common Resource เหรอ อะไรวะ Common Resource ให้เรา craft ใช่ไหม Continue อ่ะ อ๋อ มี blueprint นะครับ กดที่ขวาเพื่อ craft อ่า อันนี้คือ craft โอเค craft ไปเรื่อยๆ อ่า หมดละ เออ เกมนี้เนี่ย ระบบ craft ของเนี่ยเข้าถึงง่ายมากนะครับ โอเค เมื่อเรา craft เสร็จแล้วเราก็ปิด
Come on, we're almost there.
โอเค เราใกล้ถึงแล้วไปกันเถอะ ไป ไปกันเถอะพี่น้อง ไปครับ ไปครับ อุ้ย เกือบถีบ เกือบถีบ เอ็น พี ซี นะครับ อ่ะ มา
This is it. Come on.
นี่แหละ ไปกันเถอะ เปิดประตูแล้วครับ สไปซ์ สไปซ์เปิดประตูรอด อ่ะ รอดตามก็ได้วะ อ้าว รอดไม่ได้ ไอ้ยะ รอดได้ละ มันเป็นสคริปต์นะ ตัวเกมอาจจะมีการกระตุกบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือคอมผมไม่ได้แรง อาจจะมีการกระตุกหน่วงๆบ้างเดี๋ยวนะ มันมีเหมือนกับเรียกว่า stuttering อ่ะ ผมไม่ได้เปิดโปรแกรมอะไรไว้นะ ผมจะปิด Google Chrome ก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะกิน กินแรม กินแรม โอ้ย ขออภัย อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะ ผมจะขอดูหน่อยว่าเราตั้งค่ากราฟิกอะไรยังไงนะ ดี แอล เอส เอส นี่เราเอาเป็นแบบ อืม performance นะฮะ อืม กราฟิกส่วนมากเนี่ยจะเอาเป็น high นะฮะ แล้วก็มี อันนี้เอาเป็น high ธรรมดาพอ อืม แล้วก็ภาพเป็น พันแปด นะ โอเค เซฟแป๊บ
Wow.
โอเคนะ
<laughs> Somebody had a nice crib.
เดี๋ยวนะ ผมขอเปิดตัวอะไรอะ เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
Damn it, locked. I'll try to get through here.
แสดง เอฟพีเอสหน่อย
You check the other side.
Performance
Take anything we could use.
อ่ะ เปิดตัวแสดง
Yeah, sure.
เอฟ พี เอส ละ โอเค อัปเดตนะครับ Search the house ตามหาบ้านนะครับ
Are you gonna find another way in, or what?
โอเค เราจะเข้า ต้องหาทางเข้าเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เอ้ย เจ็ดสิบแปด เอฟ พี เอส นะครับ ก็โอเคนะ ถือว่าทำได้ดีสำหรับคอม ซี พี ยู สิบ ปีที่แล้ว เล่นได้นะครับ โอเค เอาใช้ Survival Sense อ๋อ เออ ระบบการเก็บของนะ
Empty.
ว่างเปล่า เฮ้ย ได้ยินเสียง อุ้ย เสียงเพื่อนเราหรือเปล่าวะ หรือว่าเสียงซอมบี้ มันให้อารมณ์เหมือนเกม Last of Us เนาะ ผมว่าถ้า Dying Light เอา ไปทำเป็นซีรีส์เนี่ย
Nothing here.
แม่งทำดีแน่นอน อ่า อันนี้เดี๋ยวค่อยเก็บนะครับ ถ้าเก็บแล้วผมเดาว่ามันน่าจะเป็นแบบ อีเวนต์เลยแหละ เปิดไม่ได้นะ ขอเก็บของก่อน เพราะว่าการเก็บของเยอะเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย เอาชีวิตรอดได้ง่ายขึ้น อุ้ย ระวังระวัง อ้าว อุตส่าห์เลี่ยงเพื่อไม่ให้เข้า cutscene นะเข้า cutscene ซะงั้น อุ้ย ตกใจ มีหนูนะครับ
What the?
อะไรวะ เอ เดน เป็นไรหรือเปล่า
Everything all right?
Yeah,
อุ้ย
just rats.
สะดุ้ง <laughs> ไม่ ได้เป็นไรจะเป็นไร
Think it's time we parted ways.
ของมึงเนี่ยแหละ
Why?
ทำไมล่ะ ต้องแยก ทางกันแล้ว
I'm starting to worry about you. And you know our saying.
เริ่มเป็นกังวลแล้วแหละ
If you're starting to worry about someone, it means it's time to go.
ต้องไปกันแล้ว อืม ขอหาของก่อนดิ จะรีบไปไหนอะคอมโน้ตบุ๊กนะครับ โน้ตบุ๊ก อันนี้โน้ตบุ๊กรุ่นอะไร อาร์ ที เอ็กซ์ หรือเปล่า ถ้า อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ จะเอาไปขายนะครับ นี่ไง มันเปิดได้ไม่ใช่หรือ อะไรอะ อันไรซ์ข้าวนะครับ เรซิน เรซินคืออะไรวะ ลูกเกดหรือเปล่า จำไม่ได้นะครับ ขอไปค้นความหมายก่อน อ้าว มีอะไรป่ะ
Nothing in here.
เก็บให้หมดนะครับ ไหนๆก็บุกรุกเขาละ ไหนๆก็เสียมารยาทแล้วครับ เสียให้สุด อืม The Last Spring Party
Party. Uh, but by then the G R E would have long since lost control of the virus.
อ่า พวกกลุ่มจี อาร์ อี เนี่ย กำลังควบคุมผินอยู่ตั้งแต่ไวรัสระบาดนะครับ อืม ดูสิ ห้าปีผ่านมา มีใครจำเหตุการณ์นี้ได้บ้าง ต้องเล่นภาคหนึ่งถึงจะเข้าใจนะครับ โอเคเปิดประตูไว้ก่อนแล้วกัน อุ้ยนึกว่าซอมบี้ไอ้เหี้ย นึกว่าซอมบี้นะครับไหนดูดิ ขวดเหล้าหรือเปล่าเนี่ย
I wonder how the wine tasted back then.
รสชาติเป็นยังไงไม่ได้กินไวน์นานแล้วนะครับ อืมไวน์ไวน์เราก็ไม่ได้กินนานเหมือนกันแล้ววะ โอเคอันนี้แผ่นเสียงใช่ไหมเปิดเปิดดิ
Hoodoo you voodoo.
เพลงฮูดูวูดู
Hmm. Sounds familiar.
เพลงคุ้นๆนะเพลงอะไรวะฮูดูวูดู รู้จักแต่ Big Ass โอ้
And that's what they called art?
นี่เหรอศิลปะ มันคือศิลปะนะครับ ทุกอย่างเป็นศิลปะนะฮะ โอเค สครับเศษเหล็ก
Nada. Zip.
ไม่มีอะไร นี่ใช้เซนส์ อะไรวะ อ๋อเดาว่าเดาว่าให้ซ่อน เดาเดาว่าเดี๋ยวต้องมีอะไรบางอย่างมาแล้วเราต้องซ่อนในนี้ผมเดานะ เดารู้เลยดูดิ เปิดได้ไหม อุ้ย cutscene มาแล้วอ้าวเหี้ยซอมบี้ กูว่าแม่งซอมบี้ล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวแม่งกระโดดมาว้าว โอ้เล่นเกมนี้ต้องใช้หูฟังนะ โอ้เดี๋ยวแม่งกระโดดพุ่งใส่เราแน่นอน เออ น่าจะตายมานานแล้วมั้ง Goodbye ไอ้นี่ฆ่าไอ้นี่ฆ่าตัวตายหรือเปล่าวะ Sorry Dave Goodbye
It's heartbreaking.
โอ้เหี้ยสะเทือนใจว่ะเนี่ย คนนี้น่าจะฆ่าตัวตาย หรือไม่ก็โดนยิง
There's nothing like a party to celebrate the end of the world.
ไม่มีปาร์ตี้ฉลองหรอกเป็นจุดจบของโลกน่ะ
They died on their own terms.
อย่างน้อยเขาก็เลือกการ ตายของเขาได้
Let's hope we get that lucky too.
ไปเถอะหวังว่าเราจะโชคดีแบบนี้นะ
I'll see what's upstairs.
ไปเจอกันที่ ชั้นบนละ
You check out the garden, okay?
ดูที่สวนนะโอเค
Okay.
อืมพวกนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเลือกที่จะฆ่าตัวตายเพราะว่าอาจจะแบบติดเชื้อติดอะไรโดนกัดอย่างนี้หรือเปล่านะ เดานะเดานะ ไปดูที่สวนนะครับเดี๋ยวขอดูของอันนี้ให้มันครบก่อน อืม เปิดสิ Cigarette นะฮะบุหรี่ เรซิน เดี๋ยวนะผมขอเปิด Google ก่อนเรซินนี่มันคืออะไรวะผมเคยจำได้นะแป๊บนึงนะผมกำลังเปิด Google ในมือถือนะครับ <laughs> เรซินคืออะไร เรซินเดี๋ยวนะ คือ แป๊บหนึ่งเน็ตช้านะครับ อ้าว เรซินคืออะไรวะ เดี๋ยวนะ แปลภาษาอังกฤษอ่ะ มันบอกว่าเรซินคือลูกเกด อะไรวะ แปลมั่วหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใครรู้ว่าคืออะไรบอกผมด้วยนะ อืม ตายกันหมดอ่ะ อืม อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ อันนี้รูปคนรักแน่นอนนะครับ โอ้เดาว่าเป็นสองคนนี้แบบเป็นคู่รักกัน
At least they had each other.
อย่างน้อยเขาตายด้วยกัน อืม ต้องเกิดอะไรขึ้นที่นี่อ่ะ แบบอาจจะแบบ อะไรสักอย่าง <laughs> เนาะ อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ เผื่อว่าจะผลักลงน้ำได้ ดูสิ
She was classy.
โอ้ โอ้ ฉากนี้สะเทือนใจนะครับ ใครที่ไม่พร้อมจะรับเรื่องพวกนี้อย่าเพิ่งเล่นนะ คืออะไรอ่ะ กรอบรูป โอ้ ขออ่านหน่อยได้ไหมเนี่ย
Dearest Mary,
ถึงแมรี่
I'm sorry I ran from you.
ฉันขอโทษนะที่วิ่งมาจาก คุณ
They say that once the virus makes you turn,
อืม มัน บอกว่าไวรัสจะทำให้คุณกลายเป็นซอมบี้
you're gone forever. That can't be true.
นั่นมันไม่จริงหรอก
I know you're still in there,
ฉันรู้ว่าเธอยังอยู่ใน นั้น
underneath all that pain and disease.
เธอยังอยู่ในท่ามกลางโลกนั้น
I'm coming to join you. No more running.
อืม ฉันฉันสัญญาว่าฉันจะไม่วิ่งหนีจากเธออีก
God.
Abe, come here.
ให้ตาย สิ
Check this out.
อ๋อ เหมือนคนรักเขาเสียใจที่ว่าวิ่งหนีออกมานะครับ เพราะว่ากลัวว่าไวรัสเนี่ยจะทำให้กลายเป็นซอมบี้นั่นเอง โอเค ขึ้นไปข้างบน จะเข้าไปยังไงเนี่ย ต้องมีทางเข้าดิ เข้าทางนี้ได้ไหม ปีนได้ไหม ปีนได้กูว่าแล้ว สำรวจให้ทั่วนะครับ มาแล้วขี้เกียจสำรวจแล้ว ไปนี่ก่อนแล้วกัน ไม่มีอะไรแล้วมั้ง โอ้นั่ง ดูวิว
Sit down, buddy.
นั่งสิคู่หู
For you.
นะนั่นอะ สำหรับนายของ
A gift?
ขวัญเหรอ
A gift from the heavens, to be more accurate.
ของขวัญจากสวรรค์อะ
I've just found it
เพิ่งเจอน่ะ
by the owner's dead body.
เจ้าของตายไปแล้ว
May it be of more use to you.
อาจจะมีประโยชน์ถ้าอยู่กับนายป้องกันตัวเองได้
Here.
อ่ะดิ่งดื่มซะอือหือวิวสวยมาก ถ้ามีปาร์ตี้คงสนุกเนาะ
It's gone flat.
<laughs> Look at you and your sophisticated palate.
ดื่มๆไปเถอะนะรสชาติอาจจะแย่หน่อย
Drink. Who would have thought the end of the world could be so peaceful?
ใครจะคิดล่ะ ว่าจุดจบของโลกจะดูสงบแบบนี้เนาะ
Eh, at least until night falls.
เอออย่างน้อยเราก็มีกลางคืนให้ดูนั่นสิ
True. I wish Crane could have seen this.
หวังว่าเครนจะได้มาเห็นนี่
Wh- who? Doesn't matter.
ไม่สำคัญหรอก อ๋อภาคที่แล้วเราเราได้เล่นเป็นคนที่ชื่อเครนนะ ถ้าจำไม่ผิด อืม มอง
I tracked down that guy for you.
อืมฉันสะกดรอยคนคนนั้นให้นายแล้ว เดี๋ยวนะ ต้องเอาอันไหนดีอะวัดกายดีกว่า
Hey, what, what, what guy?
ใครใครนะ
Quit pretending. You became a pilgrim to track that fucker down.
อย่าทำ เลย ก็ไอ้พวกเบนตาไลนั่นไงล่ะ
Waltz, I found someone who knows him.
ฉันเจอใครสักคนที่รู้จักแล้ว โอเคทำไมไม่บอกก่อนน่ะ
Hey, what? And you're only telling me now?
ให้ ตายสิ นายน่าจะบอกฉันก่อนนะ
Huh, when I tossed you a beer, thought you guessed right away we were celebrating.
อืม เมื่อฉันยื่นเบียร์ให้เธอเนี่ย ฉันก็เข้าใจว่านี่คือการฉลองที่เราเจอไอ้เวนนั่น ไม่รู้ว่าเจอเพราะอะไร
The guy's in Villedor. Supposedly he knows something about Waltz.
คนนั้นเนี่ยอยู่ในเวลดอร์ รู้กับวอลส์ด้วย
Villedor.
เวลดอร์
So I'm that close, huh?
ใกล้มากเลยนะ
Hey, I got a favor to ask you.
โอเค ขอให้ช่วยอะไรหน่อยสิ
You deliver this to Gary? It's on your way.
ส่งอันนี้ให้แกรี่ได้ไหม
People don't like pilgrims there, but, but they pay well.
พวกคนไม่ค่อยชอบพวกเพล กริม
And where do people like pilgrims?
ไม่มีใครชอบเพลกริมหรอก
Well, they're afraid of us.
เขากลัว เรา
Everyone does their best to survive.
ทุกคนกลัวเรา เพราะว่าทุกคนต้องการเอาชีวิตรอด
Maybe. But when something needs to be transported through the hordes of infected, then suddenly they're knocking on our doors.
น่าจะ บางทีอาจจะต้องใช้ บริการขนส่งแบบ อื่นนะ เพราะว่าพวกที่ทางผ่านมีแต่พวกติดเชื้อ
All right, but you owe me one.
เอาเถอะนะมา แต่นายติดหนี้ฉันหนึ่งฉันครั้งหนึ่งนะ อืม
Uh, not just one.
ไม่ใช่ครั้งเดียวหรอก <laughs> ต้องฝึกต้องต้องอีกหลายครั้งแหละครับดู ทรง
So what about that guy?
แล้วคนนั้นล่ะ
Well, I talked to him over the radio.
ได้คุยแล้วผ่านวิทยุ
He didn't tell me his name.
เขาไม่ได้บอกชื่อเขานะ
Sounds like he's got something to hide.
เหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนไว้อยู่
See that antenna on the hill?
เห็นเสาวิทยุนั่น ไหม
That'll help you contact the informant.
นั่นจะช่วยให้นายเนี่ยสามารถ ติดต่อคนได้
He'll be listening for you at dawn on a frequency of one hundred forty point two hundred megahertz.
คลื่น ก็คือหนึ่งสี่ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์
Told him he'd hear from you soon.
อืม บอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยนายจะติดต่อไป อืม
I'll just go straight to the city.
ฉันจะตรงไปที่เมือง
It's not that simple.
ไม่ง่ายหรอก
Villedor was supposed to be one of the zones,
เวลาโดเนี่ยโดนยึด
cities that were walled off to keep out the plague.
ครองไว้
The plan fucked up.
อืม
But this city
โรคระบาดเนี่ยก็ยังไปถึงเวลาดอได้สุดท้ายเนี่ย
and its walls survived.
ทุกอย่างก็เละเทะหมด
But this guy knows a way in.
แต่คนคนนี้เนี่ยรู้จักทางเข้าไป
Get in touch with him and he'll tell you everything.
ติดต่อเขาแล้วเขาจะบอกทางเข้าเอง โอเค คุณรู้ไหมว่าเขาต้องการอะไรเป็นการ ตอบแทน
What does he want in return?
เขาต้องการอะไรเป็นการตอบแทนล่ะ
Didn't say.
ไม่บอกหรอก
But he didn't sound like the kind of guy who does things for free.
อืม แต่เขาไม่ได้
<laughs> I don't think that kind of guy exists.
ทำทำให้เราฟรีๆอยู่แล้วแหละ
What? What about me?
<laughs> แล้วฉันล่ะ
You're an old fart who likes racing me and makes me ask around about his crazy girlfriend.
อืม นายทำให้ฉันนึกถึงแฟนเก่า น่ะ
Hey, hey, hey. She's not crazy.
เฮ้ยไม่หรอก เธอไม่ได้บ้าอย่าง นั้น
Jane's just maybe,
อืม เป็นคนหัวร้อนนิด
well, a little hot-headed.
หน่อยน่ะ
And she's always getting herself into trouble.
เออแล้วเธอก็มักจะเอาตัว เองเข้าไปอยู่ปัญหา
But if you could get a load of her
<laughs> Whoa, all right.
<laughs> โอ เค
Still too early in the evening for that sort of talk.
eyes, I was gonna say eyes.
ฉันจะบอกว่าตาเธอเนี่ยสวยมาก
Beautiful.
พูดถึงแฟนเก่าของคนนี้แน่นอน
Steely. Huge.
Never heard anyone get so worked up about gray eyes.
เฮ้ ย ไม่เคยมีใครที่มีตาสีเทานะ
Because you don't know shit about the world,
ก็เพราะว่านายไม่รู้อะไรกับโลกนี้เลยล่ะ
let alone women.
นายอยู่คน เดียวมาโดยตลอด
You're probably right.
นายอาจจะพูดถูก ก็ได้
I'm telling you, I finally found Jane.
จะบอกอะไร ให้นะ ฉันเจอเจนแล้ว ถ้า ฉันเจอเจน
We'll set up a house.
ฉันจะสร้างบ้าน
We're gonna live there.
เราจะใช้ชีวิตอยู่ที่ นั่น
No one's gonna drive us out.
จะไม่มีใครขับไล่เราอีก
And I'll stop wondering like a moron.
และฉันจะเลิกวิถีชีวิตแบบ นี้
I'll drink to that.
โอเคเรียกมาดื่มฉลองให้กับวิถีชีวิตแบบนั้นกัน ขว้างไปขว้างขวดนะครับ โอเค
And that Waltz.
แล้ววอลส์นั่น ล่ะ
What's his deal? Is he family?
เขามีครอบครัวไหม
No, not at all.
ไม่มีหรอก
<laughs> Then why are you looking for him?
แล้วทำไมนายตามหาเขาล่ะ
Will you tell me sometime?
จะบอกฉันไหมวันหนึ่ง
Yeah, yeah, one day.
บอกสิ วันหนึ่งนะ
Well, <sighs> my time's up.
โอเค เวลาฉันหมด แล้ว
So when will I see you again, huh? In another two years?
โอเคเอาไปเจอกันอีกนะ
Maybe.
สองปีข้างหน้า
Take care, man.
ดูแลตัวเองด้วยนะ
I hope you find that Waltz guy,
ฉันหวังว่านายจะ เจอคนที่ชื่อวอลส์
or whoever you're looking for.
เราต้องเราตามหาวอลส์เพราะอะไรเรายัง ไม่รู้นะครับ
And remember,
จำไว้ละ
one forty point two hundred megahertz.
ขึ้น หนึ่งสี่ ศูนย์สองศูนย์ศูนย์
At dawn, the guy's waiting for you.
หนึ่งสี่ศูนย์สองศูนย์ศูนย์นะครับ แอดดอนนะครับ รุ่งเมื่อตอนรุ่งรุ่งสางเนอะโอเค ไปที่สถานีวิทยุ เดี๋ยวตัด part ก่อนแล้วกันนะครับ